บทกลอน ธรรมเทศสี ปาภโว ผู้เกียรติธรรมเป็นผู้เสื่อม และธัมมกาโม ภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ขาดเมตตาคนบ่ใกล้ ไผกะห่างบ่มาสน แนวว่าจนเสน่หาใจบ่พาฮักคนได้ ขาดหัวใจไมตรีเกื้อ บ่ซอยเหลือผู้ใดง่าย มีแต่เอาบ่มีจ่าย บ่เคยให้บ่แบ่งพ้อง ในเฮือนห้องอยู่แต่ตน สกุณาหนีบ่ส้น ต้นไม้ง่าบ่มีใบ มัดสาหวายหนีหนองสา ทานาทีบ่มีน้ำ คนบ่ถามยามพี่น้อง เบิ่งเจ้าของบ่เหลียวหมู่ แล้วแต่ไผสิเป็นอยู่ ฮู้ประโยชน์ฝ่ายโตได้ ฝ่ายเขาถิ่มบ่ซอยเหลือ แคบหัวใจบ่กูนเกื้อ แม่นมีเสื่อบ่ทานหมอน มีอาภรณ์บ่ซอยหนาว มีน้ำเข้าบ่ปันเพื่อน ใจลางเลือนเฟือนขมล้น อิจฉาคนอาฆาตใส่ พยาบาทบ่จริงใจ เสื่อมสลายย้อนใจม้าง ฟังธรรมข้อ พ้อแต่พาลเท่านั้นแล้ว คนเมตตาธรรมจำเริญได้ นอนกะง่ายหลับเป็นสุข ตื่นบ่ปลุกลุกซื่นตา ส่วงอุราบ่คาง่วง หลับเต็มส่วงบ่ฝันร้าย คนทั้งหลายกะฮักแก่น ชีวิตสัตว์สถิตแผ่น บ่แม่นสุดมนุษย์พ้อ พอใจให้ค่านิยม เทวดาหมอบก้ม ชมชอบพระไมตรี โทษอัคคีศาสตราฤทธิ์ ยาพิษภัยบ่ก่ายกำ โทษบ่งำเข้ามากั้น จิตตั้งมั่นได้โดยง่าย สวีพักหน้าผ่องใส บ่หลงตาย สติส่วนประมวลขึ้นฮู้เมื่อทัน บ่ถึงสุดวิมุตติขั้น แจ้งญาณส่องเห็นคองผล สถิตบนสวรรค์พรหมนี่แม่นสมชอบธรรมแท้ ทวนกระแสอิจฉาได้ บ่ซังไผบ่เคียดข่ม เมตตาพระมหานิยมประเสริฐสม พรหมยกไว้ในฐานเอิ้นผู้ใหญ่คุณแท้แล้ว ผู้ฟังเอ๋ย